สวัสดีครับผมวัชระ จันทร์ทองครับการศึกษาผมจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผมจบปริญญาโทจาก สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับ ในสาขาการจัดการภาครัฐและภาคเอกชน การเข้ามาร่วมกับ ACAT ของผมเข้ามาร่วมตั้งแต่ปี 2555 เข้ามาในการชักชวนของ คุณสมนึกให้เริ่มเข้ามา ช่วยร่างมาตรฐาน การติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนเนื่องจากเราเข้ามาเสนอตัวเข้ามาทำงานเพื่อสังคม ดังนั้นเราควรจะดูว่าในองค์กรที่เราเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเขามีส่วนช่วยเหลือผลักดันสังคมในรูปแบบไหนบ้างก็ได้ไปนั่งย้อนกลับไปดูวิสัยทัศน์ของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทยหรือ ACAT เป็นศูนย์รวมของผู้ประกอบวิชาชีพด้านการปรับอากาศเพื่อส่งเสริมความรู้ที่ทันสมัย สร้างมาตรฐานที่เชื่อถือได้เป็นที่ยอมรับของสมาชิกและสังคมโดยรวม และวัตถุประสงค์ของสมาคมก็จะมีอยู่อีก5ข้อล้วนแล้วแต่บอกว่าให้สมาคมเป็นศูนย์รวมของวิชาการด้านปรับอากาศส่วนผสมของสมาคมที่กิจกรรมนันทนาการจะเข้าไปช่วยเหลือสมาคมนะเราควรจะเป็นตัวเชื่อมขององค์ประกอบหลักต่างๆของสมาคมเราต้องการสื่อองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมปรับอากาศไปสู่สังคมส่วนรวมและเป็นที่ยอมรับของสังคม ดังนั้น คนที่จะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมตรงนี้ก็คือสมาชิกสมาคม และที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ ถ้าสมาคมไม่มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการที่คอยสนับสนุนกิจกรรมที่ต่อยอดองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมปรับอากาศให้กับสังคมในปี 2556 เราเริ่มจัดการแข่งขันกอล์ฟโดยเราอาศัยกีฬากอล์ฟอย่างเป็นทางการ ที่มีกติกาสากลเข้ามาบังคับใช้เป็นกฎระเบียบของการ แข่งขันกีฬากอล์ฟของสมาคมวิศวกรรมอากาศซึ่งในอันนี้ก็ต้องบอกว่าทางคุณสมนึกซึ่งท่านก็ได้เป็นวิศวกรปรับอากาศดีเด่น ในสมัยปีพ.ศ. 2559 ท่านก็ได้ปูรากฐานไว้อย่างดีผมมาสานต่อในเรื่องของการมาจัดการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์และเราก็มามีการเก็บคะแนน ของนักกอล์ฟแต่ละท่านทั้งปีซึ่งกิจกรรมนี้มันจะเราเอาไปต่อยอดในเรื่องของการดึงสมาชิกเข้ามาร่วมกิจกรรมกอล์ฟแล้วเรายังสามารถคัดเลือกนักกีฬานักกอล์ฟฝีมือดีๆของเราเพื่อส่งไปแข่งขันกระชับมิตรระหว่างสมาคมข้างเคียงที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกล หรือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เราก็ยังมีกิจกรรมที่สนับสนุนหรือดึงสปอนเซอร์ให้เข้ามาได้รับการสนับสนุนมาให้การสนับสนุนกับสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศ นั่นคือเราได้เปิดโอกาสให้ท่านสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนของเราได้มีเวทีแสดงสินค้าของเขาที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมปรับอากาศนะครับไม่ว่าในงานกอล์ฟในการสัมมนากลางปีหรือสัมมนาปลายปี ซึ่งมันก็จะเป็นความคิดริเริ่ม จนกลายมาเป็น ACAT Expo จนถึงทุกวันนี้ครับ 2563 2564 อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเรา สมาชิกสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศ ผู้ทรงคุณวุฒิของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศ และผู้สนับสนุนของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศ ได้ร่วมกันช่วยเหลือประเทศไทยให้ฝ่าฟันก้าวข้ามพ้น มหันตภัยโควิด -19 พวกเราในห้องนี้ล้วนแล้วแต่ทุกคนมีส่วนร่วมช่วยเหลือประเทศไทยกันด้วยทั้งนั้นในการฝ่าฟันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำห้องระบายอากาศ ห้องกักเชื้อโรคหรือแม้กระทั่ง ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อร่วมช่วยเหลือภาครัฐ เพื่อต่อต้านมหันตภัยโควิด -19 นะครับหลังจากปีพ.ศ. 2564 เรา เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของ ACAT ที่เราได้มีริเริ่มเรื่องของการจัด ACAT Expo ทั้งนั้นเราจัดอยู่ที่3ย่านมิตรทาวน์ เราให้ความร่วมมือทางภาครัฐและภาครัฐก็มีสั่งการว่าห้ามจัดงานชุมนุม รวมคนหมู่มากเพื่อป้องกันมหันตภัยโควิด -19 เพราะเราก็เลยจัดรวบยอดปี 2564 2565 ซึ่งครั้งนี้ เป็นครั้งที่มีผู้เข้ามาร่วมงานกับสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศมากที่สุดมากกว่า 1,000 คน ดังที่ผมกล่าวมาแล้วครับในเรื่องขององค์ประกอบของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศ สมาคมวิศวกรรมปรับอากาศเราส่งต่อวิศวกรรมปรับอากาศสู่สังคมสู่สมาชิก สู่ผู้ที่สนใจสู่สังคมของประเทศไทย เราจะดำเนินการต่อไปไม่ได้ถ้าเราไม่ดูแลสมาชิก และถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจาก เหล่าสปอนเซอร์ของเราครับสวัสดีครับ